สวัสดีครับผมแตงสะเรนนะครับ วันนี้จะพาไปหาต่อหัวเสือเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะครับ วิธีการหานะครับ ผมบอกไว้เมื่อเมื่อคลิปก่อนนะครับ แต่อาจจะ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เอาไปใช้ หารังต่อได้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นแล้วก็รอติดตามรับชมด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะหาเจอไหมครับรังต่อ ตอนนี้นะครับเจอตัวต่อบินหากินนะครับ เส้นนี้ นะครับ บินข้ามตรงนี้ปื๊ด
ตายลาย
แล้วก็ คิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ
เออผมรีบนับเสียงเลย
คือยัง
ดิ้งดิ้งดิ้งเลย
ดิ้งดิ้งได้เลยไม่น่านาไม่เลย
เฮอจำตรา
เหมาะนี่เลยนี่
จำจำตัวไหนจำตัวนั้นเลยป่ะ ตัวเนาะ
บินไม่เกินสองเมตรสูงไม่เกินสองเมตรไกลอยู่
บ่
ไกลเติบเลย
เอ๊ะได้มันพอตัว
เนี่ยครับเห็น ตัวต่อนะครับได้อาหารแล้วก็บินไปเส้นนี้ครับเนี่ย
มือปีไปช่วยครับ
แต่บินต่ำมากเลยครับต่ำ
ก็ดักเอานกตี
สูงกว่าพื้นประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับน่าน่าจะอยู่ไกล
นั่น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 
จากจากจุดที่เราเห็นตรงนี้นะครับ
อันนี้โจทย์เลย
เออนี่สงสัยอาจจะฟองนี่
หน้าตรา
นี่เดือดสบายนี่
นี่ปุ่มนี่เลยอันนี้เคย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปตามดูตรงนั้นครับ ต้องไปดักอีกทางหนึ่งนะครับ
นี่มันเมียนะเฮาจูลเตร
ตอนนี้มาเจอ โตเอาเปลือกไม้นะครับนี่ต้นนี้ เป็นไม้ผุนะครับแบบนี้หาไม่ยากครับรังน่าจะอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมาตามดูกันครับ คือเนี่ยปอ
เคยเคย no no no
มีมีไปไปฝั่งนั้นตัวหนึ่งแล้วก็ แต่ตรงนั้นอ่ะเป็นอนามัยแล้วก็ฝั่งนี้ ตัวหนึ่ง
ต้อง
สองทางนะครับ
โยกซ้ายนี่ไง
แล้วก็มีไปฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ตอนนี้เจอแล้วครับรังหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ต้นจบกต้นนี้ครับ
มือมุด
นะเดี๋ยวตามไปดูครับ
เราบิ๊ก
ผมมาป่อง
มีอะไรใจมัน
นี่แหละครับอยู่ต้นนี้ครับต้นจบก นอกตรา
ไม่แบบโดน ไปดูเจ็บ เห็นสรัง
เลิกมือง่ายขึ้น
นี่ครับ
ดำ
เห็นไหมนอ
รักโยตัวอื่นจำมือสรัง
รังใช้ได้ครับประมาณเท่าลูกฟุตบอลเบอร์ห้า ซูมไม่ดูนะครับ นี่ครับ
บักเต้นพวมนะครับพี่น้อง
โต อืม
รังใหญ่อยู่ครับ ประมาณเท่าลูกฟุตบอลเบอร์ห้า
รังดับ
อยู่ไม่ค่อยสูงครับ นี่อยู่ต้นนี้เลยต้นจบก นี่ สวยครับรังนี้ เดี๋ยวไปหารังอื่นต่อครับ
มือคุยอยากลงเลย
ต่อรังนี้ที่หาเจอนะครับห่างจากจุดที่ เขาบินไปเอาเปลือกไม้นะครับเป็นฝั่งนั้นนะครับ ประมาณ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกว่า ถ้าเจอลักษณะของตอที่ บินไปเอาเปลือกไม้นะครับพอเขาเอาเสร็จปุ๊บเขาจะบินเข้ารังเลยมันจะหาง่ายแล้วก็สังเกตง่ายกว่า ตัวต่อที่ บินหาอาหารนะครับแบบนี้จะหาเจอง่ายมาก เดี๋ยวไปตามดูต่อครับ ตอนนี้เจอรังที่สองแล้วครับ ห่างจากที่ตัวต่อบินไปเอาเปลือกไม้ประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรได้ครับเนี่ยฝั่งนั้น นะครับ นี่ครับอยู่อยู่ต้นจบกเหมือนเดิมครับ ต้นนี้
เพิ่มเติมคือใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้
แต่แต่ต้นใหญ่กว่าต้นต้นที่เจอรังแรกนะครับแต่ว่า ต่อรังนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู
ต้นพนะ
นี่ครับรังไม่ค่อยใหญ่ เห็นไหมเนาะ
อืม ใส่กี้ให้นี่ เออคนนี้ คนมันเจมันกัดเลยเฮ้ยโลโลนุโมนุโมเจ
นี่ครับ รังเล็กครับรังนี้
ตอนนี้มีแท็กอ่ะตุ้ม
Untuk Yula.
หรือเนี่ย แบบปากตึงมึงเยอะบ้านมีที่เครื่อง
ตอนนี้มาเจอรังที่สามครับ
Baik lui tik baik gigi ojol.
นี่ครับ
Kim
เห็นไหมครับ
Kan kepi pen nih.
ไม่ค่อยใหญ่ครับรังนี้
มีอะไรครับสักรัง
ประมาณเท่าลูกฟุตบอลเบอร์สามครับ
Jangan.
นี่ ครับในการหาต่อวันนี้นะครับก็เจอไปทั้งหมดสามรัง แต่ว่าน่าจะตีได้แค่สองรังนะครับเพราะว่าอีกรังหนึ่งยังเล็กอยู่ อ่าถ้ายังไงก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนไปตีเนี่ยรอติดตามชมคลิปหน้าครับ